เป็นการเปลี่ยนกุญแจนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับกุญแจรถนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับกุญแจรถ กระบะนะ เบอร์ของแบตเตอรี่ก็ CR2016 นะ อันนี้อย่าไปซื้อผิดนะครับ ถ้าซื้อผิดเนี่ยมันจะหนานะ CR2016 เนี่ยมันจะบางนะโอ้ย ตรงนี้นะครับ เบอร์ CR2016 3 โวลต์ ก็ถอดง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาไขควงแบนก็ได้นะ แต่อันนี้เป็น ชุดเครื่องมือถอดนาฬิกานะครับ แล้วก็แกะ มันก็จะมีร่องตรงนี้นะ อันนี้เป็นของ Isuzu นะครับ เอาแกะค่อยๆแงะนะครับ โอ้ย นะ แกะง่ายๆนะ พอถอดก็ค่อยๆแง้มออกมา มันก็จะมีอะไรปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แกะออกมาทั้งชุดเลยก็ได้นะครับ แกะมาแบบนี้แล้วก็ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะ เอาไขควงแบนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้แกะ งัดหน่อยนะแต่มันก็จะแข็งอยู่พอสมควรนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบน ถ้าเราไปซื้ออีกเบอร์หนึ่งมาใส่นะครับ มันจะปิดฝานี้ไม่ได้นะ เวลาประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ มันหนานะครับ ก็มิเตอร์วัดดูสักหน่อยนะครับ ด้านล่างนะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นขั้วลบ ฝั่งด้านบนก็จะเป็นขั้วบวก ตัวนี้ได้ 3.037 โวลต์ มาวัดดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูว่าเป็นไงบ้าง 3.3 โวลต์นะ ตัวนี้ไฟแรงกว่านะครับ น่าจะเป็นตัวใหม่นะ เมื่อกี้วางแล้วไม่ได้สังเกต เอา 3.3 ใส่นะ ด้านล่างก็จะเป็นลบนะครับ ด้านบนจะเป็นบวก ก็ประกบเข้าไปเลยนะครับ ใส่ฝั่งด้านนี้ก่อน แล้วก็ด้านนี้ก็กดเข้าไป นะ ใส่ตรงนี้ให้มันเข้าก่อนนะครับ แล้วกดป๊อกเข้าไป นี่ก็เอาใส่เลยนะครับ มันจะมี ไซส์อยู่นะครับ ใส่ไม่ถูกทางก็ หรือใส่ไม่ถูกข้าง ถูกด้าน ไม่ถูกด้านก็จะใส่ไม่ได้นะ ไฟแดงนะครับ กดปุ๊บไฟแดงก็ขึ้นปุ๊บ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 เลย ของเดิมมันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นละ นี่ แจ๋วเลย นี่นะครับ ไฟแดงปั๊บปั๊บเลย ของเดิมมันกดไม่ขึ้นนะครับ ก็ เราก็ซื้อถ่านมาเปลี่ยนเอานะครับ ก็ใช้เครื่องมือ ถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้ก็ใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับ ค่อยๆแกะออก ถ้าไม่ให้เขาเปลี่ยนก็เขาก็คิดค่าบริการนะครับ นี่เราก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นมีขายนะถ่านตรงนี้นะครับ ที่สำคัญคือเบอร์นะ เบอร์ถ่านเนี่ยอย่าซื้อผิดนะครับ CR 2016ถ้าเป็น CR 2023อีกเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะหนา มันจะอ้วน เวลาเราใส่ตรงนี้เราจะปิดฝาตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันมี2ลูกนะ อันนี้อีกลูกหนึ่งก็ อันนี้ใช้ได้นะครับ แต่ลูกนี้เนี่ย กดแล้วไม่อีไม่อาเลยนะ ก็เลยซื้อถ่านมาเปลี่ยนเลย ก็เรียบร้อยนะครับ